ก่อนที่แอฟจะเลิกสงกรานต์ แอฟ ทักษอรรับน้องปีใหม่ อยากมีน้องยันไม่ปิดกั้นมีรักครั้งใหม่ แต่ยังไม่พร้อมนับถือความ strong ของแอฟ ทักษอร เปิดใจมุมมองชีวิตความรักในอดีต พร้อมเผยเรื่องราวสุดน่ารักลูกสาวน้องปีใหม่ เชียร์ให้คุณแม่มีรักครั้งใหม่เพราะอยากมีน้อง ถือเป็น single mom สุด strong ในวงการบันเทิงสำหรับคุณแม่แอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ อดีตภรรยาสาวสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ไม่ว่าเธอจะเจอมรสุมดราม่าสักกี่ครั้ง แต่แอฟคิดบวกและมองโลกในแง่ดีตลอด รวมถึงอบรมสั่งสอนลูกสาวสุดน่ารัก น้องปีใหม่ให้เป็นคนดีจนทุกวันนี้เป็นขวัญใจลุงลุงป้าป้าในวงการบันเทิง ล่าสุดคุณแม่แอฟเปิดใจมุมมองความรักในอดีต ผ่านเพียวทอล์กว่าเธอมั่นใจในการตัดสินใจในอดีตเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะที่ผ่านมาเนี่ยได้พยายามและแก้ไขปรับปรุงสุดความสามารถแล้ว แม้การตัดสินใจครั้งนั้น จะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดีสำหรับคนอื่น และบทสุดท้ายแล้ว ชีวิตการแต่งงานจะไม่ได้ perfect ก็ตาม แต่มันสอนให้แอฟเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น โดยทุกวันนี้เชื่อเสมอว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีและสวยงามทำให้เรามีความสุข เพราะในอดีตเราเคยมีช่วงเวลาที่มีความสุขมาแล้ว แต่เราอาจจะไม่โชคดีที่ความรักไม่ได้ยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งลูกสาวน้องปีใหม่ เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราไม่เสียใจกับเรื่องราวในอดีต นาน เพราะยิ่งลูกเหลือเราคนเดียว ยิ่งเราต้องทุ่มเทให้เขามากขึ้น ซึ่งทุกครั้งที่น้องปีใหม่มองมาทางแอฟ ลูกจะมีสัญชาตญาณรับรู้ได้ว่า ข้างในเราเศร้าหรือเครียด ต่อให้เราไม่พูดออกก็ตาม ส่วนเรื่องความรักครั้งต่อไป แอฟเผยว่า ตอนนี้ยังไม่มีคนเข้ามาจีบ ซึ่งส่วนตัวไม่ได้ปิดกั้นความรัก แต่แค่ไม่ได้สนใจความรัก เพราะด้วยความที่เป็น single mom และต้องทำงานไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วย จึงทำให้ไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องความรัก อีกทั้งส่วนตัวคิดว่าอาจจะง่ายที่จะมีรักครั้งใหม่ เพราะแอฟมีตัวตนที่มา พร้อมเรื่องราวในอดีตที่ทุกคนรับรู้ และมีลูกสาวอีกคน ด้านลูกสาว น้องปีใหม่ไม่ห่วงคุณแม่เลย แถมยังเชียร์และผลักดันให้แอฟมีความรักครั้งใหม่ตลอด เพราะเขาอยากเห็นรอยยิ้มและมีความสุข รวมถึงอยากมีน้อง โดยที่ลูกไม่เคยคิดเลยว่า เรื่องราวชีวิตคู่ในอดีตของแอฟคือดราม่า